ต่อไปจะเป็นวิธีการทำแบบฝึกปฏิบัติการที่ 2.4 เรื่องการสร้างผังงานที่มีโครงสร้างการทำงานแบบทำซ้ำ โดยใช้ loop for while และ do while เรามาดูโจทย์พร้อมๆกันนะครับ ปฏิบัติการที่ 2.4 จงสร้างผังงานโดยใช้ loop เพื่อแสดงข้อความลูกแกะตัวที่1ถึง10 ออกทางจอภาพ วิธีการสร้างผังงานมีดังนี้ คลิกที่ลูกศร จากนั้นประกาศตัวแปร ตัวแปรนี้จะเป็นชนิดข้อมูล integer ชื่อว่า num ตัวแปร num จะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการแสดงผลตัวเลข 1 2 3 ไปจนกระทั่งถึง 10 การใช้ loop for คลิกที่ลูกศร จากนั้นคลิกที่ for รูปแบบการทำงานของคำสั่ง for คือ ถ้าข้อมูลอยู่ในช่วงที่ต้องการ โปรแกรมก็จะมาที่ฝั่งของลูกศร next เพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น แสดงผลข้อความเป็นลูกแกะ วิธีการกำหนดรูปแบบคำสั่ง for มีดังนี้ ดับเบิลคลิกที่ for จากนั้น variable ให้กำหนดเป็น num เนื่องจาก num จะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการแสดงผลในแต่ละรอบ โดยค่าเริ่มต้นของ num ตามโจทย์ก็คือ 1 เป็น start value end value จะเป็น 10 ในการแสดงผลแต่ละรอบ เลข 1 จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร num ส่วนเลข 2 จะมาจาก step by โจทย์ให้ระบุเป็นลูกแกะตัวที่ 1 ถึง 10 ดังนั้น step by จะขึ้นค่าทีละ 1 ตามตัวอย่าง โดยที่ขึ้นค่าเป็นแบบ increasing ก็คือขึ้นค่าไปทางบวกขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 10 คลิกโอเค ในการวนลูปที่ลูกศร next ให้ใส่ข้อความในที่นี้ก็คือ output เป็นลูกแกะตัวที่ และตามด้วยตัวแปร num เนื่องจากตัวแปร num เป็นตัวแปรที่ใช้ในการรับค่าตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 10 ในแต่ละรอบ คลิกโอเค จากนั้นทดสอบการแสดงผลโดยคลิก Run จะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงข้อความลูกแกะตัวที่1ถึง10 ตามตัวอย่าง